วัดสะอัก หรือวัดศรีเจริญโพธิ์ทอง ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนทอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เป็นวัดเก่าแก่ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ก่อนปีพุทธศักราช 2500 ปัจจุบันพระครูปลัดวัชรัตน์ธรรมถาโรเป็นเจ้าอาวาสรูปที่ 4 มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาว่า
คำว่าสะอักเนี่ย เดิมทีเนี่ย เขามีนิทานว่าเรื่องเล่าว่ามีพระล่วงเจ้า พระล่วงเนี่ยวิ่งตามว่าว แล้วก็มาเจอกวาง ที่บ้านหนองกวางลี้ บ้านหนองกวางลี้เนี่ย ก็กวางก็วิ่งไล่ตามกวางมา กวางก็ลี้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 มา ลี้มา ลี้มา บ้านมาป่าก็ตั้งเป็นบ้านป่าทุกวันนี้ แล้วก็มายืน บนโคนเขาเรียกเนินทองเมื่อก่อนเขาเรียกเนินทองก็กลายเป็นตำบลดอนทอง แล้วก็วิ่งหนีมากระอักเลือดตรงนี้ พอกระอักเลือดเสร็จปุ๊บ กวางก็วิ่งหลบหลบหลบลี้ไป นู่น ไปเขาฟ้าแล้วก็หายขึ้นไป บ้านนี้จึงตั้งชื่อเมื่อก่อนนะชื่อบ้านกระอักบ้านสะอักเนี่ย พอปี 2500 พอปี 2500 กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยกรมการศาสนาอยู่ขึ้นอยู่กับกระทรวงวัฒนธรรม ก็ได้มาสำรวจวัดที่ขึ้นทะเบียนเป็นวัดถูกต้องเขาก็เลยเอาไปตั้งเป็นชื่อวัดว่าวัดสะอักตามชื่อหมู่บ้านไป
วัดสะอัก ปัจจุบันมีพื้นที่ 14 ไร่ แบ่งเป็นสัดส่วน ประกอบไปด้วยศาลาการเปรียญ วิหาร โบสถ์ เมรุ กุฏิพระภิกษุสงฆ์ ปัจจุบันวัดสะอักมีพระภิกษุสงฆ์จำวัดอยู่ทั้งสิ้น 7 รูป เดิมทีวัดแห่งนี้มีชื่อว่า วัดศรีเจริญโพธิ์ทอง จนกระทั่งพระครูปลัดวัชรัตน์ธรรมถาโรได้มาเป็นเจ้าอาวาส จึงได้พูดคุยกับชาวบ้าน และทราบถึงความต้องการ ว่าอยากให้วัดได้กลับไปใช้ชื่อเก่าแก่ดั้งเดิมที่สืบทอดกันมา จึงได้ทำการเปลี่ยนชื่อวัดใหม่ เป็นวัดศรีเจริญโพธิ์ทองตามหลักฐานเก่าแก่ที่ปรากฏ สิ่งของโบราณของวัดที่เก่าแก่ที่สุดในวัดนี้ที่เห็นเด่นชัด ก็คือศาลาไม้หลังเก่าแก่ที่สุด แต่อยู่ในสภาพชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ซึ่งขณะนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ได้เข้ามาเป็นประธานในการอุปถัมภ์บูรณะให้เป็นศาลาไม้ประติมากรรม เป็นศาลาหรือหอสวดมนต์ของพระภิกษุสงฆ์ในการสอนหรืออบรมและวิปัสสนา โดยมุ่งหวังที่จะจัดตั้งเป็นศูนย์วิปัสสนาให้กับญาติโยม ได้มาฝึกจิตฝึกสมาธิในภายภาคหน้า อีกหนึ่งสิ่งที่ชาวบ้านในชุมชนนั้นรักและหวงแหนมากที่สุด ก็คือต้นโพเก่าแก่ต้นขนาดใหญ่อายุหลายร้อยปี ที่ตั้งเด่นสง่าอยู่กลางวัด ต้นโพต้นนี้ไม่เหมือนกับโพไทยทั่วไป แต่จะมีลักษณะเหมือนต้นโพอินเดีย คือจะมีพุ่มเป็นหางยาว ในช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูหนาวนั้น ต้นโพต้นนี้จะสลัดใบ และผลิใบใหม่ออกมาเป็นสีทองเหลืองอร่ามไปทั้งต้น เป็นเวลานานร่วม2 เดือน ก่อนที่จะกลายเป็นสีเขียวทั้งหมด ชาวบ้านจึงตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่า วัดศรีเจริญโพธิ์ทองนั่นเอง ผู้ที่สนใจไปเที่ยวชม หรือศึกษาหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดสะอัก หรือวัดศรีเจริญโพธิ์ทองแห่งนี้ ก็สามารถไปกันได้ วัดสะอักตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองพิษณุโลกประมาณ 15 กิโลเมตรเท่านั้น ใช้เส้นทางพิษณุโลกวัดโบสถ์สามารถไปได้เป็นประจำทุกวัน